สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็ยังคุกรุ่นนะครับ กระแสข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องทีมชาติอินโดนีเซียชุด U23 ซึ่งได้สร้างปรากฏการณ์พิเศษให้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ ในการแข่งขันรอบเพลย์ออฟกับทีมชาติกินีนะครับ เพราะว่ามันมีเหตุการณ์เกี่ยวกับ การ ประท้วงไม่ยอมรับการตัดสินจน ถูกใบแดงนะครับสำหรับเฮดโค้ช ของทีมชาติอินโดนีเซียชุด U23 ก็คือ มิสเตอร์ชินแตยังนะครับ ก็ได้ถูกเชิญออกจากสนามเพราะว่าโดนใบแดง แล้วก็เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับผมมันผ่านตานะผมไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นประธานฟีฟ่าจริงด้วยนะครับก็ต้องขอบพระคุณ ช่อง YouTube นะครับที่ออกมายืนยันว่าเป็นท่านประธานฟีฟ่าจริงที่ไปนั่ง ดูการแข่งขันครั้งนี้ นะครับ โอ้โหประธานฟีฟ่าไปนั่งดูด้วยนะครับคู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่สำคัญนะครับที่ได้รับความสนใจจากบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ของฟีฟ่าพอสมควร ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่ อยู่ในสายตาของ ฟีฟ่านะครับ การแข่งขันที่เกิดขึ้นนะก็อย่างที่ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านได้เห็นไปแล้วนะครับว่าอินโดนีเซียเนี่ย ลงทำการแข่งขันครั้งนี้ด้วยความมุ่งมั่นนะครับที่จะเอาชนะ อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็เล่นค่อนข้างที่จะ แรงนะครับ เล่นในเกมที่ค่อนข้างจะแรง แต่ก็พ่ายแพ้ต่อกินีไปนะครับ1-0นะครับ แล้วก็ มีการประท้วงมีการโดนใบแดง ก็เป็นภาพลักษณ์ที่ค่อนข้างที่จะ ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ สำหรับภาพพจน์ของฟุตบอลในย่านอาเซียนของเรา แต่ก็แฟนฟุตบอลของอินโดนีเซียเนี่ยก็มีเอฟเฟกต์มาก็คือหลังจากการแข่งขันแล้วเขาก็รู้สึกผิดหวังนะครับเพราะว่าสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียก็ทุ่มเทไปมากนะครับในการที่จะ ทำทีมไม่ว่าจะเป็น U23 และทีมชุดใหญ่ในระยะนี้ที่นำตัวผู้เล่นจากฮอลแลนด์นะครับ นำตัวผู้เล่นจากฮอลแลนด์ซึ่งเป็นลูกครึ่งลูกเสี้ยวนะครับลูกบรรพบุรุษเนี่ย มาโอนตัวผู้เล่นนะครับมาเป็นทีมชาติอินโดนีเซียมากมาย เฉพาะที่ลงสนามเมื่อคืนนี้ก็ไม่ต่ำกว่า 6-7 ตัวนะครับ ในการแข่งขันกับทีมชาติกินีเนี่ย แต่ก็ไม่สามารถจะเอาชนะทีมอันดับ 4 จากแอฟริกาได้นะครับ ทำให้เราเห็นมาตรฐานการเล่นของทีมจากแอฟริกาว่ามีมาตรฐานสูงกว่าเรา ทั้งที่อินโดนีเซียในตอนแข่งขันที่กาตาร์เนี่ย ก็สามารถเล่นได้ดีนะครับกับทีมในเอเชียของเราแต่พอไปเจอกินีแล้วเนี่ย นะครับการเล่นของเขาก็เกิดปัญหาอุปสรรค นะครับเท่าที่ผมมองดูกินีก็ยังไม่ถึงกับว่าเล่นดีนะครับ แต่ทุกเรื่องทักษะความสามารถเฉพาะตัวเขาเนี่ยเขาอยู่แอฟริกาเนี่ย นะครับวิธีการเล่นของเขาค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นทักษะความสามารถเฉพาะตัวเขาดีครับ โค้ชเขาแทบจะไม่ได้วางแผนอะไรมากมายเลยนะครับในการเล่นเมื่อคืนนี้แต่ก็สามารถเอาชนะทีม อินโดนีเซียนะครับทีมอันดับ 4 ของเอเชียเราไปได้ สำหรับอินโดนีเซียเองครับกลับมาก็ต้องมาแก้ไขสถานการณ์กันหลายเรื่องเลยครับ แต่ก็ยังมีข่าวดีเล็กๆครับคืออินโดนีเซียสามารถที่จะเข้ารอบฟุตบอลโลกไปแล้วประมาณ 80-90% แล้วนะครับ จากผลงานที่สามารถเอาชนะ ทีมที่อยู่ในสายตัวเองก็คือ เวียดนามนะครับทั้งไปทั้งกลับครับในการแข่งขันเมื่อช่วงเดือนมีนาเนี่ย ทำให้โอกาสเข้ารอบของอินโดนีเซียในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนี่ค่อนข้างจะสดใสนะครับ ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีของอินโดนีเซีย แล้วก็เขาพลาดหวังไปแล้วครับใน U23 ต่อไปคงมาโฟกัสนะฮะใน การแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่จะลงแข่งขันพร้อมกับเรานี่นะครับคือวันที่ 6สำหรับทีมชาติไทยนะครับ ที่เตรียมตัวในการแข่งขันกับทีมชาติจีนเนี่ยวันที่ 26 ที่ถึงนี้เนี่ย วันนี้นะครับ ก็ถือว่ายัง ไม่ถึงเดือนนะฮะก็จะแข่งขันกันแล้ว ระยะเวลาเนี่ยรวมตัวก็ประมาณวันที่ 27นี่ฮะก็จะมีการ เรียกตัวเข้าแคมป์นะครับ ประกาศรายชื่อ เรียกตัวนักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรา เข้ามารวมตัวกันเพื่อเตรียมตัวที่จะไป แข่งขันที่เมืองเซินหยางนะครับสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งระยะทางก็อย่างที่ผมกล่าวนะครับ 5,000-6,000 กิโลเมตร ในการเดินทางก็ค่อนข้างจะไกล นะครับ ทีมชาติไทยเราก็มีกระแสข่าวต่างๆ เกี่ยวกับตัวผู้เล่นนะฮะแต่ก็ยังไม่100%นะครับ ก็มีกระแสข่าวมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับเบนจามินเจมส์เดวิสนะครับ แล้วก็โจนาธานเข็มดี หรือว่ากันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร เอราวันกาดิเย่นะครับ แล้วก็พี่มุ้ยนะครับธีรศิลป์แดงดา นะครับเขาเหล่านี้ล้วนอยู่ในแคนดิเดตที่จะติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ชุดนี้ทั้งนั้นครับ รวมทั้งธีรศักดิ์เผยพิมายด้วยนะครับ ก็มีโอกาสเพราะว่าเขาเคยติดมาแล้ว แล้วก็ที่ผมเอ่ยชื่อมาเนี่ยล้วนแล้วแต่เคยติดทีมชาติมาทั้งสิ้น และเป็นตัวหลักตัวสำคัญของทีมชาติในอดีตนะครับ ผมใช้คำว่าในอดีตเลย เพราะว่ายุคนี้มันเปลี่ยนยุคไปแล้วครับในการเตะ ในการเล่นของทีมชาติไทยชุดช้างศึกเนี่ย ก็ถือว่าเปลี่ยนยุคแล้วกันครับตั้งแต่โค้ชอิชิมาดำรงตำแหน่งนะครับตั้งแต่ต้นปีมาแล้วก็ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำก็ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลประเทศไทย ก็ถือว่าฟุตบอลเราเปลี่ยนยุคครับ และผลงานของปีนี้ของทีมชาติไทยช้างศึกชุดใหญ่ของเราเนี่ย ก็ทำได้ดียิ่งครับ อันดับ ranking ของเราขยับมาถึงอันดับ101นะฮะขึ้นมา10กว่าอันดับเนี่ย ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยม และเรายังสามารถชนะทีมอย่างคีร์กิสถานนะครับ ไปเสมอเกาหลีได้ที่บ้านนะครับ แล้วก็เสมอซาอุดีอาระเบียนะครับ คือเราเจอมาแต่ละทีมแต่ละทีมมีแต่ทีมชั้นนำระดับเอเชียแทบทั้งสิ้นครับ แล้วก็ครั้งนี้แหละครับ วันที่ 6 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ เราจะได้มีโอกาสเจอกับทีมที่เกรดรองลงมาหน่อยก็คือทีมชาติจีนนะครับ ก็ถือว่าเป็นทีมระดับเอเชียพอๆกันกับทีมชาติ อยู่ในจีนนี่น่าจะอยู่ในระดับคีร์กิสถานเนี่ยฮะตาจิกิสถานคีร์กิสถานประมาณนี้ครับ ซึ่งเป็นทีมที่เราสามารถเอาชนะได้ แต่โดยเนื้อแท้ของจีนแล้วเนี่ยก่อนที่จะมีโควิด -19 เนี่ย ฟุตบอลจีนเนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยนะครับ จากระดับ ranking และการเตะของเขาเนี่ยเขาเป็นทีมที่น่ากลัวทีมหนึ่งเลยนะครับ แต่สาเหตุที่ทำให้ทีมชาติจีนเนี่ยมีปัญหา แล้วก็ฟุตบอลเขาไม่ค่อยดีมาในระยะ 4-5 ปีหลังนี้ก็คือโควิด -19 นี่แหละครับ ทำให้เกิดวิกฤตภายในของ Chinese Super League คือลีกภายในของจีนเองอะ่ะ เขาเกิดปัญหาทำให้เกิดเรื่องเกี่ยวกับสมองไหล นักเตะนะครับขาด passion ไปเตะอยู่ต่างประเทศแต่กระจายไปครับ ทำให้เกิดมิติใหม่ก็คือการโอนตัวผู้เล่น และวันนี้จีนก็ได้ออกมาประกาศนะครับว่า จะเดินตามรอยทางอินโดนีเซียโอ้โหผมก็หวั่นใจนะ ถ้าจะเดินตามอินโดนีเซียจริงๆเนี่ย ก็เดินโอนตัวไม่ได้ว่าเลยครับจะโอนตัวเหมือนอินโดนีเซียนะ แต่วิธีการเล่นขออย่าปะทะเหมือนอินโดเลยนะครับเพราะอินโดเล่นแรงเหลือเกินครับ แล้วมุ่งสู่ชัยชนะและต่อต้านการตัดสินแบบนี้นะผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ เราควรจะ ปรับปรุงแก้ไขนะครับเรื่องแบบนี้มีเพื่อนมาคอมเมนต์นะครับบอกว่าถึงแม้ว่าอินโดนีเซียจะผิดจะถูกเขาเป็นเพื่อนบ้านเรา เราควรจะเข้าข้างอินโดนีเซีย คืออย่างนี้ผมขอชี้แจงอย่างนี้นะครับว่าการที่ผมเชียร์ทีมชาติไทยเนี่ยก็เพราะผมเป็นคนไทยเนาะ รักช้างศึกนะครับเราก็เชียร์ทีมชาติไทยของเรา นะครับแต่ถ้าทีมชาติไทยของเราเล่นไม่มีสปิริตนะครับ เล่นแรงนะฮะทำร้ายคู่ต่อสู้แล้วก็ไม่ยอมรับการตัดสินเนี่ย ผมละคนแรกเลยนะฮะ ที่จะขอวิพากษ์วิจารณ์ทีมชาติไทยเลยนะฮะ ถึงแม้ว่าผมจะรักแค่ไหนเป็นทีมชาติของผมอะ ผมก็ไม่เอาไว้หรอกครับผมต้องพูดเพราะว่าเกมกีฬาคือเกมกีฬา นะครับก็เปรียบเสมือนเรารักลูกรักหลานเรานี่แหละ นะครับถ้าลูกหลานเราไปเสพยาบ้าหรือไปติดเกมหรือไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้เขาเสีย ความเป็นปกติของเขาอะ เราก็ต้องว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ได้ครับ จริงครับอินโดนีเซียหรือว่าเวียดนามหรือว่าทีมใดก็ตามแต่เป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ย นะครับ การวิพากษ์วิจารณ์นี่ไม่ผิดครับ เพราะว่าเรายืนอยู่บนพื้นฐานการดูฟุตบอลการดูกีฬาแล้วต้องมีจิตใจที่เป็นนักกีฬามีสปิริตนะครับ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย แต่การไม่ยอมรับการตัดสินเนี่ย ผมคิดว่าเราพูดได้นะ แล้วก็การเล่นแรงเนี่ยทำให้ผู้ต่อสู้เกิดอันตรายขึ้นมาในสนามเนี่ยอย่าว่าแต่ผมเลยครับ ตัวอย่างที่เห็นก็คือทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ย นะครับทำฟาวล์อย่างรุนแรงภายในลีกของเขาเนี่ย แม้แต่แฟนบอลเขาก็ยังประณามฮะ เกาหลีก็เหมือนกันครับถ้ามาทำร้ายคู่ต่อสู้ในสนามแฟนบอลเขาก็จะประณามทีมเขาเหมือนกัน เป็นเรื่องปกตินะครับก็ต้องเข้าใจตามนี้ ว่าเราเชียร์ก็จริงครับเพื่อนบ้านหรือแม้แต่ทีมเราก็จริงอ่ะแต่ทำอะไร ผิดปกติจากวงเกมการกีฬาแล้วเนี่ย เราไม่เห็นด้วยแน่นอนครับ แล้วผมคิดว่านะตัวนี้แหละครับจะเป็นตัวหลักสำคัญนะ ที่จะทำให้เกมกีฬาในย่านอาเซียนของเราหรือเกมกีฬาของประเทศเราเนี่ย สามารถดำรงไปอย่างถูกต้องได้แต่เราต้องยืนยันตรงจุดนี้นะครับ เราจะบอกว่าถึงจะผิดถึงจะถูกอย่างไรเนี่ยเราก็ต้องเข้าข้างทีมของเราหรือเพื่อนบ้านเราไม่ได้ครับ มันต้องบอกว่าถึงจะแพ้ถึงจะชนะเนี่ยเราต้องให้กำลังใจทีมชาติเราหรือเพื่อนบ้านเราเนี่ยอินโดนีเซียแพ้มาเราให้กำลังใจนะใช่ครับ แต่ถึงขั้นว่าถึงจะผิดถึงจะถูกเราต้องเข้าข้างไม่ได้ครับ สำหรับภคินชาแนลเนี่ยไม่ได้นะครับ ถ้าทีมชาติไทยนักเตะเราเนี่ยไปทำร้ายคู่ต่อสู้นะ ลงไปเล่นเนี่ยติดดาบอย่างเดียวเลยเนี่ยปะทะอย่างเดียวเลย สมมุติว่าไปเตะกับทีมชาติอื่นเขาเนี่ย คู่ต่อสู้กระเด็นกระดอนบาดเจ็บนะครับโดนใบแดงไม่ยอมรับการตัดสินประท้วงกรรมการชกต่อยกันเนี่ย ผมก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์ครับผมรับไม่ได้เหมือนกันนะถ้าเกิดพูดเหมือนคล้ายๆว่าในครอบครัวเราถ้าลูกผมไปทำแบบนั้นผมก็ต้องดุอะ ผมก็ต้องดุแล้วผมต้องพูดแหละ ว่าสิ่งที่ลูกทำเนี่ยไม่ถูกสิ่งที่น้องทำเนี่ยไม่ถูก นะครับเช่นเดียวกันกับประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย สิ่งที่เขาทำเนี่ยเราก็ต้องพูดตรงไปตรงมาครับว่ามันไม่ถูกต้อง กรรมการตัดสินมาอย่างไรเราต้องยอมรับในจุดนั้น ถ้าเราจะมีการประท้วงเราต้องรวบรวมหลักฐานและประท้วงกันเป็นขั้นตอนครับ นะครับแต่ การที่มา กดดันในสนามนะครับในการที่จะ เรียกชื่อโค้ชในขณะที่โค้ชโดนใบแดงแล้วผมว่ามันไม่ถูกต้องครับ มันไม่ถูกต้องแล้วการตัดสินของผู้ตัดสินถือว่าเป็นที่สุดครับเพราะมันไม่มี VAR นะครับพอมี VAR นะฮะเขาก็บอกว่ากรรมการ VAR ไม่เข้าข้างเขาอีก คือเรื่องแบบนี้เราต้องพูดได้ครับ เราต้องพูดได้ครับ แล้วถ้าเป็นทีมชาติไทยทำแบบนั้นผมก็จะพูดเหมือนกัน นะครับดังนั้นนะครับวิถีทางของทีมชาติไทยหรือเจแปนเวที่เรากำลังดำเนินไปนี้นะครับ เราจะต้องมีสติมีปัญญาแล้วก็ใช้เกมกีฬาไปตามวิถีของมันนะฮะก็คือ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยแพ้ไม่เป็นไรครับ แพ้ไม่ซ้ำเติมนะฮะ แพ้ต้องให้กำลังใจกัน ชนะก็ร่วมยินดีแพ้ก็ให้กำลังใจ แต่ถ้าทำผิดมันต้องพูดกันครับ นะฮะต้องเป็นแบบนั้นฮะ เราจะเจอจีนครั้งนี้นะครับจีนเองนี่เขาบอกว่าเขา ออกข่าวมาอีกแล้วครับ หลังจากที่บอกว่าตัวผู้เล่นเขาบาดเจ็บไม่พร้อม มาวันนี้ออกข่าวมาอีกแล้วนะครับว่า รู้สึก ทีมจีนเนี่ยรู้สึกว่า ทีมไทยนี่แข็งแกร่งเขาเป็นรอง นะครับ ก็อาจจะพูดจริงหรือพูด อะไรก็ตามแต่นะครับแต่กระแสข่าวช่วงนี้ผมบอกไว้เลยครับว่า จะอย่างไรเสียเนี่ยอย่างน้อยทีมจีนก็เคยมาชนะเราครั้งหนึ่ง นะครับนอกจากเราแพ้จีนไม่ได้แล้วในวันที่6 มิถุนายนเนี่ย เราจำเป็นจะต้องไปล้างตาครับ ในการกอบกู้ศักดิ์ศรีเราเหมือนกันที่เขามาชนะเราที่บ้านเราอะที่ราชมังคลาเนี่ย เราแพ้จีนไปแล้วครั้งหนึ่งในยุคของมาโน่โพกิ้งเนี่ย รอบนี้เราจะต้องไปเอาคืนครับ คำว่าเอาคืนไม่ใช่แค้นนะฮะแต่มันเป็นการรักษาศักดิ์ศรีของทีมเราด้วย นะครับช้างศึกเราก็มีศักดิ์ศรีมี DNA ที่ต้องเป็น ผู้เอาชนะเหมือนกันนะครับการแพ้ในบ้านเนี่ยเราก็รู้สึกแย่เหมือนกัน นะครับ การแพ้ในจีนในราชมังคลาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยช่วงเดือนพฤศจิกายน 2023 เนี่ย ในยุคที่คุณมาโนโพกินเป็นคนคุมทีมเนี่ย ผมบอกไว้เลยครับสร้างความ เจ็บช้ำน้ำใจให้กับแฟนบอลไทยทั่วประเทศ แต่ไม่ได้โทษมาโนโพกิ้งนะ จะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่วันนั้นเราแพ้ครับ แพ้คาบ้านเรา ในรูปเกมแล้วเราไม่น่าแพ้ด้วยซ้ำไป นะครับแต่เกิดอะไรขึ้นผมไม่ขอกล่าวหรือฟื้นนะฮะถือว่าเรื่องมันผ่านไปแล้วแต่ครั้งนี้ฮะ ชาวไทยเราเนี่ยโปรแกรมของฟีฟ่าจัดมา6เดือนเจอจีนครั้งหนึ่งเนี่ย นับถึงวันนี้ก็ประมาณ6เดือนพอดีแล้วครับ6 ถึง 7 เดือนละเข้าเดือนที่7แล้วเนี่ย มันวันรอวันชำระความกันมา7เดือนฮะกับทีมชาติจีน นะครับผมอยากจะพูดคำนี้เลย มันมีหลายเรื่องครับว่าไปครั้งนี้เราต้องชนะ เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องชนะจีนเพื่อเข้ารอบ และครั้งที่แล้วจีนมาชนะเราที่บ้าน แล้วตอนนี้เราเปลี่ยนโค้ชนะครับวิธีการเล่นเปลี่ยนไปหมดตัวผู้เล่นหลายตัวก็เปลี่ยนครับไม่เหมือนเดิม ทีมชาติไทยช้างศึกชุดนี้คนละชุดโดยสิ้นเชิงกับทีมที่เราไปแพ้จีนในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับคนละทีมกันเลยฮะ คนละโค้ชคนละสไตล์ครับ จีนก็เหมือนกันครับครั้งนี้เขาโอนตัวผู้เล่นเยอะ แล้วเขายังใช้ยุทธวิธีต่างๆทุกอย่างครับที่จะได้เปรียบเรา เราเปิดสนามเมืองหลวงเรานะครับลงเครื่องบินสบายๆสุวรรณภูมิ พักโรงแรมอย่างดีเดินทางสะดวกสะดวกมาเตะกับเรานะ เราเปิดสนามให้เขาอย่างสุภาพแข่งขันกันอย่างแฟร์เพย์ครับให้เขามาชนะเราถึงบ้าน แต่ครั้งนี้เขาดึงเราไปถึงเส้นหยาง นะครับ เขาดึงเราไปถึงเส้นหยางแล้วจะมีอะไรอีกบ้างก็ไม่รู้ตัวผู้เล่นโดนตัวผู้เล่นไม่รู้กี่ตัวต่อกี่ตัวในการที่รอเจอกับเรา จะออกข่าวอย่างไรมาก็ช่างเถอะครับแต่ครั้งนี้ช้างศึกเนี่ยไม่เอาไว้แน่ครับเต็มที่แพ้ก็ไม่เป็นไรครับแต่ขอเต็มที่แล้วกันนะครับแฟนบอลไทยรอนะครับต้องฝากข่าวไปถึงน้องเจนะฮะน้องเจ นะครับฝากข่าวไปถึงน้องอุ้ม ทุกๆคนในทีมชาติไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะ ศูนย์หน้าของเราไม่ว่าจะเป็นสุพนัทเหมือนตานะครับ แล้วก็ได้หลายตัวนะครับขอให้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่นัดนี้เนี่ยขอให้เข้าใจแฟนบอลทีมชาติไทยด้วย มันเป็นนัดที่เราจะต้องกอบกู้ศักดิ์ศรี ของทีมชาติเรา นะครับเราแฟร์เพย์มาตลอดแล้วครั้งนี้เราต้องเป็นสุภาพบุรุษจากอาเซียนนะ ในการที่จะไปบุกไปเอาชนะเขาให้ได้ จะเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องสู้ครับแพ้มาไม่เป็นไรครับ แฟนบอลทุกคนให้กำลังใจและให้อภัยเสมอ ขอให้เต็มที่กันแล้วกันเพียงแต่รู้ว่าความรู้สึกของแฟนบอลชาวไทยเป็นอย่างไรตอนนี้ นะครับที่จะเจอกับทีมชาติจีนเนี่ย นะครับมันไม่มีปมอะไรมากมายหรอกนะครับแต่ความรู้สึกลึกๆเนี่ย ยังไงก็เต็มที่แต่ถ้าแพ้มาไม่เป็นไรครับถ้าเต็มที่นะ แต่หมายความว่าไปอ่อนข้อหรือเล่นไม่เต็ม passion ไม่ได้เลย ก็ขอให้กำลังใจนักเตะไทยทุกคนนะครับ แล้วความหวังนี้ก็ฝากไว้โค้ชอิชิ ในการเรียกตัวผู้เล่นที่เหมาะสม แผนการเล่นที่ดีนะครับ ในการที่เจอกับจีน ในวันที่ 6 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ แล้วเราก็จะบินกลับมาต้อนรับการมาเยือนของสิงคโปร์ สำหรับการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ เราก็เช่าเครื่องบินเหมาลำนะครับ ไปแข่งขันความพร้อมต่างๆเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะมีดีพอสมควรเพราะว่าเราได้พักหลายเดือน แล้วก็ประกอบกับการที่มีวี่แววที่โค้ชอิชิจะเรียกตัวนักเตะ นะครับที่มีฝีมือนะครับ ที่โดดเด่นในระยะนี้นะครับ ทั้งลีก ภายในและลีกต่างประเทศอันนี้เราคาดเดาไม่ได้นะ กระแสข่าวที่ออกมาตอนนี้มันยังไม่แน่นอนนะครับ เพียงแต่ว่าออกมาเพื่อจะเป็นช้อยเพื่อจะให้เรารู้ว่าตอนนี้วงการฟุตบอลไทยเราตอนนี้มีนักเตะเด่นขึ้นมากี่คน ที่มีโอกาสที่จะติดทีมชาติไทยชุดที่ไปลุยคัดเลือกฟุตบอลโลกกับจีนในครั้งนี้นะฮะเราก็พอได้ทราบข่าว ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ทำให้เรา รู้สึกวาดภาพออกนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเราได้ เอราวัณกานิเย่หรือว่าได้ กันธนวัฒน์เข้ามานะครับ หรือเราอาจจะได้ เบนจามินนะครับเจมส์เดวิสเข้ามานะครับ จากอุทัยธานี FC เนี่ยทีมเราจะเป็นอย่างไร นะครับ ประกอบกับขุมกำลังของเราที่มีอยู่แล้วสุภโชคสารชาติ นะครับ ธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับ อาจจะติดเข้ามาด้วย อันนี้เรารอดูครับไม่มีใครทราบได้นะ เพราะว่า รายชื่อเหล่านี้มันอยู่ ในบุคคลคนเดียวครับที่ทราบก็คือโค้ชอิชิครับ เราก็รอดูอีกครั้งหนึ่ง ช่วงวันที่ 27 เดี๋ยวเราก็รู้ครับ ว่าทีมชาติไทยชุดนี้ที่จะไปพบกับจีนมีใครบ้าง นะครับ ครั้งนี้นะฮะมันสำคัญอย่างไร ในการเข้ารอบของเราสำคัญที่สุดเลยครับ และมันสำคัญกับจิตใจของแฟนบอลไทยทั่วประเทศด้วย นะครับ การแพ้จีนในปีที่แล้วเดือนพฤศจิกายนเนี่ย มันยังฝังในความรู้สึกนะครับ ของแฟนบอลทุกคน ถ้าทีมชาติไทยสามารถบุกไปชนะเขาได้ที่บ้านเนี่ย นะครับ มันจะเรียกศรัทธากลับขึ้นมาได้เยอะมากๆเลยครับ อันนี้เราก็ภาวนาว่าขอให้นักเตะเราเนี่ยอยู่ในช่วงที่ทำผลงานให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับในการเดินทางไปเตะในวันที่ 6 มิถุนายนที่ถึงนี้สำหรับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ ในระยะนี้เราก็ติดตามข่าว เป็นช่วงเวลาที่เรารอฟังรายชื่อนะครับ อาจจะเป็น ก่อนวันที่ 27 แน่นอนครับ จะประกาศวันไหนเดี๋ยวเรารอดูอีกทีว่าใครจะติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ ในการไปเจอกับทีมชาติจีนในครั้งนี้ครับ